สวัสดีค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับครูหงจอมพลัง ใน Module ที่ 3 Coding รูปแบบ Plug และ Unplug คุณครูจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Coding ภาษาสากลในปี 2040 แนวคิดเกี่ยวกับ Coding รูปแบบ Plug และ Unplug รายละเอียดในรายวิชาวิทยาการคำนวณที่อยู่ในหลักสูตร แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฉบับปรับปรุงปี 2560 ในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับ Module ที่ 3 นี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ข้อหลักๆ คือ 1. ด้านความรู้ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดของ coding รูปแบบ Unplug และ Plug ข้อ 2 ด้านกระบวนการ เพื่อสร้างขั้นตอนและกระบวนการ เกี่ยวกับการเรียนรู้ coding รูปแบบ Plug และ Unplug และข้อ 3 ด้านทัศนคติ เพื่อสร้างแรงจูงใจ สร้างแรงบันดาลใจ เชิงสร้างสรรค์ เกี่ยวกับการเรียนรู้ coding รูปแบบ Plug และ Unplug ต่อไปกระบวนการเรียนรู้ สำหรับ Module ที่ 3 นี้นะคะ ยังอยู่ในรูปแบบออนไลน์ โดยคุณครู 1. จะต้องทำแบบทดสอบวัดความรู้พื้นฐานก่อนการอบรม 2. คุณครูจะได้ศึกษาเนื้อหาจากคลิปวิดีโอ และใบความรู้ 3. คุณครูจะได้ฝึกฝนกระบวนการคิด ผ่านการทำกิจกรรมท้าทายคิดที่อยู่ท้ายคลิป 4. คุณครูจะต้องทำแบบทดสอบวัดความรู้หลังการอบรม และ 5. คุณครูจะได้ทำแบบวัดความพึงพอใจ หลังจากการศึกษาจบ Module ที่ 3 นี้นะคะ ต่อไปสำหรับเกณฑ์การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ Module ที่ 3 ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ คือ ในส่วนของการวัดผล เครื่องมือ และการประเมินผล โดยภาพรวมหงจะพิจารณาจากการทำกิจกรรมของคุณครู ได้แก่ การทำแบบทดสอบวัดความรู้ก่อนการอบรมและหลังการอบรม การศึกษาเนื้อหาจากคลิปวิดีโอ และใบความรู้ และการทำกิจกรรมท้าทายคิดที่อยู่หลังคลิปนะคะ หงคิดว่าเนื้อหาใน Module ที่ 3 นี้ที่เกี่ยวกับ coding รูปแบบ plug และ unplug คุณครูหลายคนคงเคยผ่านการเรียนรู้ในส่วนของเนื้อหาตรงนี้มามากมายแล้ว แต่หงมั่นใจว่าทั้งกิจกรรมและความรู้ที่อยู่ภายใน Module ที่ 3 ที่กำลังนำเสนอนี้ รับรองว่าคุณครูจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ หงหวังว่าคุณครูจะมีความสุขและก็สนุกกับการเรียนรู้ใน Module ที่ 3 นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ